ขอบคุณคุณ Anonymous สำหรับเงิน donate ด้วยนะคุมะ แล้วคุณ Anonymous เป็นใครคุมะ ก็คือท่านผู้ชมที่เขาไม่อยากบอกชื่อ ไม่อยากระบุตัวตน ใครโอนเงิน donate มาให้ และใช้ชื่อว่า Anonymous ที่แปลว่าไม่ได้ระบุชื่อคุมะ จริงๆ แล้วคุณ Anonymous คือใครกันแน่คุมะ เขาคือกลุ่มแฮกเกอร์นิรนามที่เคลื่อนไหวโดยมีจุดประสงค์ทางการเมือง ฉายาโรบินฮูดแห่งศตวรรษที่ 21 จากตำนานโรบินฮูดปล้นคนรวยช่วยเหลือคนจน ทวงคืนอิสรภาพ คุณ Anonymous ปล้นสิ่งมีค่าในโลกออนไลน์ ซึ่งก็คือข้อมูลข่าวสาร ทวงคืนสิทธิเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลคุมะ ฉายาอาชญากรรมไซเบอร์ละเมิดข้อกฎหมายคล้ายศาลเตี้ยที่ชี้ผิดชี้ถูกเพียงกลุ่มเดียวคุมะ กลุ่ม Anonymous เกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของแฮกเกอร์อิสระ โดยมีเป้าหมายมุ่งเน้นไปที่ความบันเทิง ความชอบส่วนตัว มากกว่าผลประโยชน์เรื่องเงินทอง กลุ่ม Anonymous ก็ได้มีบทบาททางด้านมุมมองต่างๆในโลกมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองตั้งแต่การโจมตีบริษัทการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PayPal Mastercard หรือแม้แต่บริษัท Visa ก็ยังเคยโดนแฮกมาแล้วคุมะ แต่ในยุคปัจจุบันที่สามารถเปลี่ยนเป็นข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ไม่สามารถตีมูลค่าได้นั่นเอง ขายข้อมูลมือถือ 300,000 แต่เอาไปขายต่อ 3 ล้านคุมะ Anonymous คือแฮกเกอร์ ซึ่งแฮกเกอร์เป็นอาชีพการเจาะระบบหรือการขโมย มันคือโจรดีนั่นเอง แต่ Anonymous หรือกลุ่มแฮกเกอร์ที่เข้ามาช่วยเหลือคนเหล่านี้ เขามองว่าในโลกยุคปัจจุบันความเป็นธรรมหายากมาก เพียงแค่คุณมีชื่อเสียงแค่มีอำนาจ เพียงแค่คุณมีเงิน คุณก็รอดทุกอย่างแล้วคุมะ คนบางคนที่เขาเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงไม่มีอำนาจ คนเหล่านี้เขาไม่สามารถสู้อะไรกับคนเหล่านั้นได้เลย บางทีคนเหล่านี้อาจจะโดนจับเป็นแพะและถูกกดแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ เลยเลือกที่จะออกมาช่วยเหลือคนเหล่านี้ด้วยการให้ข้อมูลในยุคปัจจุบันคุมะ ถ้ามองว่าพวกเขาช่วยเหลือประชาชน แต่แฮกเกอร์ก็คือแฮกเกอร์ โจรก็คือโจรคุมะ พวกเราจะไล่ล่าพวกคุณ เราจะถล่มเว็บไซต์คุณ ชื่อบัญชีของคุณ อีเมลของคุณ และจะเปิดเผยตัวตนของคุณออกมา คุณจะไม่มีที่ยืนบนโลกออนไลน์อีกต่อไป เราจะไปปัดคุณเหมือนกับไวรัส พวกเราคือยารักษา พวกเราเป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ต พวกเราคือ Anonymous พวกเราคือกองทัพ พวกเราไม่มีทางยกโทษให้ พวกเราจะไม่มีวันลืม คอยดูให้ดี มายุไม่ได้พูดนะคุมะ คุณ Anonymous พูด